แม่บอสพี่อูอะค่ะเขาเป็นความดันตาเมื่อวานแม่มาเล่าให้ฟังแม่ดีใจมากแม่ดีใจมากแม่หน้าตาตื่นเต้นมาก แล้วแม่บอกว่าคือยืนฟังแม่จนไปไหนไม่ได้อะค่ะคือแม่มีเรื่องเล่าเยอะมากจนเราพูดว่าแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปหาแม่เดี๋ยวหนูอ่ะมาไลฟ์กับแม่ดีกว่าหนูอยากให้แม่เป็นคนเล่าน้องๆเองหนูอยากให้แม่เล่าแบ่งบุญครูพูดแบบนี้ เพราะว่าแม่เป็นเจ้าของเคสแล้วหนูอ่ะอยากให้ทุกคนได้ยินจากปากแม่เพราะว่าแม่ครูอะค่ะปฏิบัติธรรมหนักมากนะคะแม่บอสพี่อูค่ะสวดมนต์ทีเป็น 2-3 ชั่วโมงแล้วทั้งวันนะคะอยู่กับการปฏิบัติทำงานทุกอย่างในบ้านทำงานปฏิบัติตลอดทุกขณะจิตนะคะแม่พี่อูเป็นคนที่สุดยอดจริงๆนะคะ แม่พี่อูบอกว่าทุกครั้งที่ไปหาหมอตาแม่พี่อูอะค่ะมีเขาเรียกอะไรนะต้อเนื้อนะคะต้อกระจกหรือต้อเนื้อไม่รู้นะคะมันเข้าไปในตาดำ แล้วตามันเคืองอันนี้เคสของแม่เลยนะคะเสร็จแล้วอะค่ะแม่ไปหาหมอเมื่อไหร่แม่จะมีความดันตาเขาเรียกความดันตา 18-20 ตลอดเลยซึ่งมันเป็นภาวะที่ไม่ดีเลย ภาวะที่ไม่ดีเลยนะคะเพราะภาวะความดันตาห้ามเกิน 10 ความดันของลูกตาเราอะค่ะต้องมีภาวะความดันตาไม่เกิน 10 ค่ะนะคะค่าที่ดีที่สุดที่ควรจะมีคือต้องไม่เกิน 10 เท่านั้นถึงเรียกว่าค่าที่ดีที่สุดนะคะ แม่ไปเมื่อไหร่อะค่ะแม่ก็มีความดันตาอยู่ที่ 18-20 แล้วครูก็เลยถามว่าอ้าวแม่ยังไม่ได้เล่าจบนะครูบอกอ้าวแม่แล้วแม่ไม่ใช้สเปรย์ตาเหรอคะครูก็ถามเงี้ยแม่ก็บอกว่า แม่ก็กลัวเปลือง พ่อแม่เราเป็นแบบนี้จริงๆนะคะพ่อแม่ครูก็เป็นพ่อครูก็เป็น แม่กลัวเปลืองเพราะว่ามันแพงแม่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นอกจากวันไหนที่แม่แสบตามากๆแม่เพ่งโทรศัพท์มากๆแม่ทำงานมากๆแล้วแม่ปวดตาแม่ถึงจะใช้ จนมาวันหนึ่งที่ พอไลฟ์คือครูค่ะไลฟ์เรื่องตาทาบก็คือพ่อครูนี่แหละนะที่ว่าพ่อครูไม่ต้องผ่าตัดตาแล้วอะค่ะ แล้วแม่ก็ฟังไลฟ์วันนั้นจนจบ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาแม่ปุ้ยแม่ของบอพี่อัวค่ะ ใช้สเปรย์ทุกวัน ใช้วันละ3นับด้วยนะ1 2 3 4นับด้วยนะคะแม่บอกว่ากลัวเปลืองนับ แต่ใช้ทุกวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวตั้งแต่วันที่พอไลฟ์วันนั้นแหละ แม่ก็เลยใช้ทุกวันนะคะเสร็จแล้วค่ะแม่บอกว่า แม่ก็แบบสงสัยอยู่เหมือนกันนะพรว่าทำไมตาแม่มันชัดแจ๋วเลยทำไมเดี๋ยวนี้แม่มองอะไรไม่ต้องใส่แว่นเลยเมื่อก่อนอ่ะจะต้องมองแว่นจะต้องใส่แว่นตลอดปรากฏว่าค่ะ แม่ไปตรวจมาเมื่อวานค่ะเมื่อวานหรือวันก่อนนะคะเมื่อวานหรือวันก่อนครูจำไม่ได้เพราะว่าแม่โทรมาบอกครูว่าแม่อยู่โรงพยาบาลครูก็ตกใจแม่บอกว่ามาตรวจตาปกติลูกหมอตานัด คุณรู้ไหม หมอยังงง ไอ้ที่มันจะเข้าไปในลูกตาดำอะค่ะมันหดหายไปไหนไม่รู้แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะคะก็คือ แม่บอกว่าหมองงว่าความดันตาของแม่อยู่ที่8กับ9มันกรี๊ดเลยคะไม่รู้อะข่าวดีของครูคือการที่พ่อแม่ครูมีสุขภาพดีค่ะมันคือข่าวดีที่สุดค่ะ แม่นี่ยิ้มแก้มปริมากแล้วแม่อยากไลฟ์กับครูมากเดี๋ยวนะคะครูเลยบอกว่าแม่เดี๋ยวถ้าแม่มีโอกาสนะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าแม่ว่างนะหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปไลฟ์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่อยากคุยมากเลยค่ะคุณ เพราะแม่ไม่ให้ครูไปไหนเลยนะคะครูจะโดนเดินตรวจงาน แม่ก็แบบคือแม่อยากเล่าให้จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความดันตาแม่อยู่ที่8ถึง9และที่สำคัญที่สุดนะคะไอ้ตรงที่มันจะเข้าตาดำอะค่ะมันหายไปเลยนะคะก็คือมันเหมือนมันยุบอะค่ะมันแบบแทนที่มันจะขยายตัวค่ะมันยุบอย่างเงี้ยค่ะ แม่บอกว่าถึงว่าทำไมตาแม่ใสแจ๋วเลยมองหนังสือสวดมนต์มองอะไรชัดอะไรแบบนี้นะคะ